สวัสดีทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปที่ ลานกางเต็นท์ภูหัวฮ่อม อุทยานแห่งชาติภูสวนทราย สำหรับใครที่มาจากทางเมืองเลยเนาะก็จะเลี้ยวขวาเข้ามา ตามป้ายเลย พอเข้ามาแล้วก็จะเจอเส้นทาง ประมาณนี้เลยนะ สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วย ป่าเขาลำเนาไพร แล้วก็จะมีบ้านประชาชนอยู่บ้างประปราย เราเหลืออีกประมาณ2 กิโลนะจะถึงลานกางเต็นท์แล้วเราไปเจอกันที่ลานกางเต็นท์เลย โอเคเหลืออีกประมาณ400 เมตรเราก็จะถึงแล้วสำหรับ ลานกางเต็นท์ภูหัวฮ่อม
อืมอืมอืมสวยสวย
อุทยานแห่งชาติภูสวนทราย
อีก 300 เมตร เลี้ยวขวา
อีก300 เมตรเราจะ ถึงแล้วนะ ด่านตรวจ100 เมตรด่านเก็บค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานแห่งชาติ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าโอเคเราจะไปชำระค่าธรรมเนียมกันก่อนนะ สำหรับการกางเต็นท์ วันนี้ก็มีหน่วยพิทักษ์มีเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยนะสำหรับค่ากางเต็นท์ก็ คนไทยนะ20 บาท ไม่ ค่าเข้า20นะแล้วก็ค่ากางเต็นท์น่าจะประมาณ30โอเคลุย โอเคเราก็ได้แล้วนะสำหรับใบเสร็จรับเงิน ค่ากางเต็นท์คนละ30 บาทแล้วก็ค่าเข้าอีก คนละ35เป็น130 บาท โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดกางเต็นท์กัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ลานกางเต็นท์ ภูหัวฮ่อมนะอุทยานแห่งชาติภูสวนทราย เป็นจุดกางเต็นท์ที่ สวยงามมาก วิวของภูเขาประเทศลาว นี่ จะมีป้ายแบบนี้เลย ใครอยากจะกางตรงไหนก็เลือกได้เลยนะวันนี้เรามาวันธรรมดาก็เลย แทบจะเหมาลานเลย โอเค เราต้องดูทิศดูอะไรกันก่อนนะว่าจะตั้งตรงไหนเพราะว่า คืนนี้เราต้องดูฝนดาวตกเลย ไปครับเก็บของเรามา โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้ว ชมวิวบรรยากาศกัน ประมาณนี้เลยสำหรับ ฝั่งนั้นก็น่าจะเป็นฝั่งลาวนะ ภูเขาสูงเสียดฟ้า วันนี้ลานค่อนข้างว่างเลยว่ามีนักท่องเที่ยวมาเพิ่ม บ้างนะ แล้วก็จะมีโต๊ะเต็นท์ข้างๆเราฝั่งนู้น เดี๋ยวเราปั๊มตาอุทยานกัน ลุย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ด่านตรวจ ชำระค่าบริการนะเรากลับมาที่เดิม แล้วก็มาปั๊มตากันวันนี้อยู่ที่หน้า 57 สำหรับ อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะ ไม่ต้องเข้าไปถึงตัวอุทยานก็มาปั๊มที่หน่วยพิทักษ์นี้ได้ โอเค เราก็พบกับคุณลุงท่านเดิม ก็อาจจะเป็นทางตรงด่านตรวจที่เราเข้ามาเสียค่าบริการตอนแรกนะ ครับ ประทับตาครับ โอเค เราก็ได้ ตาประทับนก เขาว่าเป็นนกที่เจอได้ที่เดียวในภูสวนทรายนะ ในโลกนี้เลย
อ๋อ นกไอ้สีส้มเหรอ
ไม่รู้ว่านกอะไร
เมื่อกี้เขาเห็นอยู่ในป้ายนกสีส้มๆ มันอยู่ ศึกเส้นทางศึกษาธรรมชาติ2 กิโลเอง
หรอ
อืม2 กิโลเองนะ
โอเค เรามาดูวิวฝั่ง ที่ทำการหน่วยบ้าง
แต่ว่าจะถามพี่ปอว่าห้องน้ำตรงนั้นใช้ได้หรือเปล่า
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่2ภูหัวฮ่อม ก็เข้าสู่ช่วงกลางคืนแล้วนะ ช่วงนี้ก็ อากาศเย็นเลยแหละ ประมาณ 20 องศาต้นๆ บรรยากาศเงียบสงบ แล้วก็มีเสียงแมลงจักจั่น น่าจะได้ยินนะ เต็นท์ก็ หลายๆเต็นท์ก็เริ่มจะเก็บ ปิดไฟปิดอะไรนอนละ เพราะว่าวันนี้ถ้านับได้ก็ประมาณ 10 เต็นท์นะ รวมทั้งแบบที่เป็นรถแล้วก็ เป็น แบบกลางแบบนี้ประมาณนี้แหละ วันธรรมดานะ ก็ ประมาณนี้ เงียบสงบดี อากาศเย็นดี ใครจะมาก็ ถือว่าโอเคเลย ดาวเยอะมากเลยไม่รู้เห็นไหม ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยแล้วกัน ฝันดีครับทุกคน สวัสดีตอนเช้านะครับสำหรับวันนี้เราก็มาพบกับ ทะเลหมอกที่ภูหัวฮ่อม ก็ พอจะมีนะ ก็ไม่เร็วนะ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจุดไฟชงกาแฟชงอะไรก่อน
เดี๋ยวลูกก็อยู่
โอเคเราก็เก็บของเรียบร้อยแล้วกับลานกางเต็นท์ภูหัวฮ่อมอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะสำหรับกฎระเบียบก็ห้ามสูบบุหรี่ห้ามแอลกอฮอล์ห้ามก่อกองไฟแล้วก็ห้ามส่งเสียงดังห้ามทิ้งขยะ สำหรับวันนี้เราก็ลาไปก่อนแล้วก็เจอกันในทริปต่อไปนะทุกคนบ๊ายบาย